สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommy Kook นะคะ วันนี้กุ๊กจะมาแนะนำท่ายืดสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ หลังจากการผ่าตัดมะเร็งเต้านมนะคะ แล้วก็มีอาการตึงที่ใต้รักแร้หรือแขนหรือช่วง ช่วงอกช่วงลำตัวด้านข้างนะคะ ก่อนหน้านี้กุ๊กมีทำคลิปเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมไปแล้วนะคะ ค่ะวันนี้กุ๊กก็จะมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการยืดโดยใช้กำแพง หรือว่าใช้ผ้าขนหนูหรือยางยืดในการยืด เพื่อให้เราเนี่ยยืดไปได้ง่ายกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าจากคอมเมนต์หรือคนที่ทักกุ๊กมาในไลน์อะค่ะ บางคนมีปัญหาคือตึงมากไม่สามารถยกแขนได้เลย การใช้กำแพงหรือการใช้ผ้าขนหนูหรือเชือกเนี่ยก็จะช่วยให้เขาเนี่ยยืดได้ดีมากขึ้น วันนี้กูเลยเอาคลิปมาฝากนะคะ ยังไงแล้วขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปของกุ๊กนะคะ คอมเมนต์ของทุกคนคือเป็นกำลังใจให้กุ๊กมากๆเลย ลองทำดูนะคะ แล้วก็ได้ผลตอบรับยังไงดีไม่ดียังไงสามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำมาได้นะคะ โอเค เราไปดูคลิปกันเลยนะคะ ไปค่ะ
ก่อนไปเริ่มยืดนะคะ เรามาวอร์มกล้ามเนื้อกันก่อนนะคะ โดยการเอามือสองข้างแตะที่หัวไหล่ค่ะ แล้วก็หมุนหัวไหล่ไปทางด้านหลัง ทำสิบครั้งนะคะ ถ้าจังหวะเร็วไปก็ลดจังหวะให้ช้าลงได้ค่ะ ครบแล้วให้หมุนมาทางด้านหน้านะคะ สิบครั้ง วอร์มท่าต่อไปนะคะ ให้เหยียดแขนทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นเราจะหมุนแขนเป็นวงกลม โดยหมุนมาทางด้านหน้านะคะ สิบครั้ง ลองดูค่ะ ถ้า เราเริ่มจากวงเล็กๆก่อนนะคะ ถ้าเราไปได้ให้วงของเราใหญ่ขึ้น ครบสิบครั้งแล้วให้หมุนกลับไปทางด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเราแค่หมุนแขนจริงๆแค่นี้เราก็เมื่อยแล้วเนาะ เราใช้กล้ามเนื้อหัวไหล่ ในการขยับนะคะ ท่าต่อไปค่ะ ยืดหลังแข็งแล้วก็สีข้างนะคะ ให้เอามือข้างซ้ายจับข้อศอกข้างขวาค่ะ แล้วก็เอนตัวไปทางฝั่งซ้าย ให้ด้านขวาตึง ค้างไว้ประมาณสิบวินะคะ แล้วกลับมาค่ะ เปลี่ยนข้าง ในชุดนี้เราจะใช้อุปกรณ์ช่วยก็คือผ้าขนหนูผืนยาวนะคะ แล้วก็ยางยืดนะคะ เส้นยาวๆค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้เชือกก็ได้นะ แต่ถ้าแนะนำถ้าเป็นยางยืดหรือยางอิลาสติกก็จะดีมากๆ เพราะไม่มีความยืดหยุ่นนะคะ ให้เราจับยางกว้างๆไว้เลยนะคะ ยางจะหย่อนๆแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้แขนกว้างไว้ก่อนค่ะ จากนั้นยกแขนขึ้นนะคะ แล้วอ้อมไปทางด้านหลัง ค่ะ จากนั้นหมุนกลับมาด้านหน้าเหมือนเดิม อันนี้เรียกว่าหนึ่งรอบนะคะ พยายามล็อกข้อมือไว้ด้วย ไม่หักข้อมือและไม่แอนหลังค่ะ ดึงมา ถ้าตำแหน่งที่เราทำมันตึงเกินไปให้สามารถขยับแขนของเราให้กว้างกว่าเดิมได้ค่ะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ ทำสามเซต ให้เราหายใจแบบนี้นะคะ ยกแขนขึ้นหายใจเข้า ลงหายใจออก ยกแขนขึ้นหายใจเข้า และลงด้านหน้าหายใจออก ถ้าเซตแรกเรายังไม่ค่อยตึงนะคะ เราสามารถขยับมือเข้ามาได้นะ ในเซตที่สอง แล้วก็เซตที่สามด้วยนะคะ ท่าต่อไปค่ะ เราจะจับเชือกนะคะ ให้สั้นลงนะคะ ความกว้างจะประมาณเท่าช่วงหัวไหล่ ถ้ารู้สึกไม่ไหวอาจจะขยับกว้างอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ ให้ยกแขนขึ้นด้านบนค่ะ ให้รู้สึกว่าแขนของเราตรงมากที่สุด แล้วก็ลงมาด้านล่างนะคะ ยกขึ้นให้เราหายใจเข้า ลงหายใจออกแบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้ง สาม เซตเหมือนกันค่ะ ดูจากด้านข้างนะคะ บางคนอาจจะยกได้แค่นี้นะคะ ไม่ตรงไม่เป็นไรค่ะ เอาเท่าที่เราทำได้ พอเราฝึกหรือทำบ่อยๆค่ะ เราจะสามารถเหยียดตรงได้ ต่อไปค่ะ เราจะยืดสีข้างนะคะ ทำต่อจากท่าเมื่อกี้เลย ยกแขนขึ้นหายใจเข้า เอนตัวไปทางด้านขวา หายใจออก ให้รู้สึกตึงกล้ามเนื้อสีข้างบริเวณฝั่งด้านซ้าย ดึงกลับมาหายใจเข้า และลดมือลงด้านหน้าหายใจออก อันนี้เรียกว่าหนึ่งครั้งนะคะ เราจะทำทั้งหมด สิบ ครั้ง สาม เซตค่ะ ถ้าครบแล้วสามารถเปลี่ยนข้างทำอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ การยืดกล้ามเนื้อนะคะ สามารถทำได้ทุกวัน ยิ่งเราทำทุกวันนะคะ กล้ามเนื้อจะเกิดการเรียนรู้นะคะ ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยยืดไปได้ด้วยดี แล้วก็ไม่บาดเจ็บด้วยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ อยากให้กุ๊กทำคลิปอะไร หรือมีปัญหาอยากสอบถามส่วนตัวนะคะ สามารถทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้นะคะ ฝากกดติดตามกุ๊กผ่านช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok Facebook นะคะ มาเป็นครอบครัวสุขภาพแข็งแรงกันค่ะ